สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Thai Vector Studio อีกแล้วนะครับ เมื่อ สักสองอาทิตย์ก่อนนะครับ ผมมีโพสต์ไว้ใน Facebook Page Thai Vector Studio ว่า จะแนะนำและสอนวิธีการสร้างเส้นรัศมีรอบวงกลม และวันนี้นะครับเราก็จะมานำเสนอและมาสอนกันแบบทีละขั้นทีละตอนกันเลย ซึ่งการทำเส้นรอบวงกลมอันนี้ เราจะใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Rotate tool นะครับ สำหรับ Rotate tool นั้นก็ตามชื่อเลยเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการหมุนนะครับ โอเคเรามาเปิดโปรแกรม โอเค ก็เริ่มที่ create new สร้าง document ใหม่ขึ้นมาหนึ่งชิ้น นะครับ โอเค จากนั้น เราก็ สร้างรัศมีวงกลมขึ้นมาด้วยการ กด L หรือคลิกที่เครื่องมือวงกลมนะครับ Ellipe tool นี่ครับ จากนั้นเราก็เปิดไม้บรรทัดมานะครับ ruler ถ้าหาไม่เจอก็กด Ctrl R หรือเข้าไปที่ View นะครับ และคลิกตรงนี้นะครับ นี่มันจะมี Hide หรือ Show ถ้าเกิดเราโชว์อยู่แล้วมันจะขึ้นว่าเป็น Hide Ruler นะครับ แล้วก็ลาก ให้ เส้นตรงกลาง ก็คือลาก snap วิธีลาก snap เนี่ย เราต้อง กดที่ Ctrl U ก่อนนะครับ เพื่อให้มัน ให้เส้น snap ของเราเนี่ยลากเข้ามา snap อยู่ตรงกลางของวงกลมที่สร้าง ซึ่งถ้าเราไม่กดไว้เนี่ย มันจะ เห็นไหมครับ มันจะไม่นิ่ง ซึ่งอาจจะไม่ชัวร์ได้ก็ให้กด Ctrl U แล้วเราจะเห็นนี่ไหมครับคำว่า center แล้วก็วาง จากนั้น เราก็ มาเริ่มวิธีการสร้างได้เลย เดี๋ยวผมลองเพิ่มวงกลมอีกสัก สองสามวงนะครับ เพื่อเป็นการกำหนดพื้นที่ของเส้นที่เราจะวาด ก็ Ctrl C แล้ว Ctrl V ลงไป แล้วก็เปิด ที่ Object เพื่อย่อขยายขนาดนะครับ Object Transform Scale เราก็เลือกขนาดที่ต้องการ กดโอเค เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะทำสี ที่มันแตกต่างกันไว้นะครับ จะได้ไม่งง ขยายขนาดเส้นนิดนึง ได้เห็นกันชัดๆในหน้าจอ โอเค สีในสุด เอาสีชมพู ไม่ใช่สีชมพู สีที่สอง เอาเป็นสีฟ้าแล้วก็สีดำสีที่สาม อ่ะมาเริ่มที่เส้นแรกเลยนะครับ เราก็ใช้ Pen tool นะครับในการ สร้างเส้นตรง ถ้าจะให้ตรงเป๊ะเนี่ยก็คือเรากดชิปไว้นะครับกดชิปเมื่อกดชิปเส้นที่ได้มันจะถูก snap ถูกกำหนดให้เป็นเส้นตรงหรือเส้นเฉียงในมุม สี่สิบห้า องศา มุม เก้าสิบ องศาแบบนี้ นะครับ จากนั้น เราก็ คลิกเลือกเส้นนี้ไว้ที่เราวาดมาสักครู่นะครับ และ คลิกที่เครื่องมือ Rotate tool หรือกด R นะครับ เอาวางตรงกึ่งกลางที่เราสร้างไว้เมื่อกี้ที่เราลากเส้นไกด์ไว้เมื่อกี้นะครับ กด Alternate นะครับพอกด Alternate ปุ๊บมันจะมองเห็นมีเส้นเล็กๆอยู่ข้างในสามจุดนี้นะครับ นี่ อ่าทีนี้คือสิ่งสำคัญและ กำหนดให้องศาของเส้นที่เราสร้างเนี่ยมันเอียงกี่องศา ซึ่งตรงนี้ต้องใช้เครื่องคิดเลขเข้ามาช่วยแล้วนะครับ calculator อย่างสมมติผมต้องการให้มีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด เส้น เราก็เอา สามร้อยหกสิบ เป็นตัวตั้ง และหารด้วย ยี่สิบเจ็ด ก็จะได้นะครับ สิบสามจุดสาม ถามว่าทำไมต้อง สามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบ ก็คือจำนวนองศาของวงกลม ดังนั้นถ้าเราต้องการเส้นเท่าไหร่ เราก็เอา สามร้อยหกสิบ องศาตั้งและหารด้วยจำนวนเส้นจึงจะได้องศาในการเอียงของเส้นนั้นๆ เอามาใช้งานนะครับ ก็ตามนี้ครับ สิบสามจุดสาม ก็พิมพ์ค่าลงไป สิบสามจุดสาม และคลิกตรงนี้นะครับ Copy นี่เราก็ได้มาแล้วเส้นที่สอง และ ด้วยความรวดเร็วเราก็ใช้วิธีการกด Ctrl D นะครับกดรัวๆได้เลย นี่ก็จะได้เส้นตามต้องการออกมาเรียบร้อย ก็ลองนับดูนะครับว่าเส้นครบมา ยี่สิบเจ็ด เส้น ครับ นี่ครับมาดูว่าได้ทั้งหมดกี่ชิ้นเลือกที่ Object นี่ครับ ครบ ยี่สิบเจ็ด ชิ้น เป๊ะ หลังจากนั้น เราจะมาสร้างเพิ่ม ก็เหมือนเดิมนะครับ สร้างเส้นสีฟ้า คราวนี้ต้องการเท่าไหร่ดี สมมติเราต้องการ หนึ่งร้อยสามสิบ เส้น ก็เหมือนเดิมครับ เปิดเครื่องคิดเลข สามร้อยหกสิบ ตั้งหารด้วย หนึ่งร้อยสามสิบ ก็จะได้นะครับ สองจุดเจ็ดหกเก้า ผมก็ตีว่าเป็น สองจุดเจ็ดเจ็ด แล้วกัน เราก็เลือกมา กดเครื่องมือ rotate alternate เข้า center เมื่อกี้ได้อะไรนะ สองจุดเจ็ดเจ็ด ก็พิมพ์เข้าไป สองจุดเจ็ดเจ็ด copy เหมือนเดิม แล้วก็ Ctrl D ค้างไปเลยครับรัวๆ มันก็จะหมุนไปตามเส้นที่เราเอ่อที่เราวางไว้ นะครับ มันจะได้ค่าตัวเลขเป๊ะเลย ครบไหมเอ่ย เช็คได้เหมือนเดิมครับ ก็คือกด same stroke color ก็ดู attribute ที่เลือกไว้ วิธีการเช็คพวกนี้นะครับ มันจะมีบอกหมดเลยในโปรแกรมก็คือเนี่ย document info แล้วเราเลือกอันนี้ครับ object นะครับ จะมีเส้นผ่าที่เราเลือกไว้ก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบ เส้นพอดีเป๊ะ เห็นไหมครับ ง่ายๆตัวนี้เอง เพียงแต่ว่าเราก็ต้อง จดจำนำไปใช้ให้เหมาะสม กับเรานะครับ สำหรับเทคนิค ในคราวนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ลองนำไปประยุกต์ใช้งานกันดูไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แล้วยังไงก็มีคำถามหรือต้องการจะติชมอะไรก็สามารถ พูดคุยกับเราทางคอมเมนต์ได้นะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย